แซวเราเลยเราคิดว่าเออเราก็เป็นอย่างนี้จริงๆที่เขาคิดจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยเดี๋ยวก็ อะอย่างล่าสุดที่มีแฟนคลับบอกว่าเปิดช่องเจ็ดรอแล้วค่ะเราก็แค่ความหมายของเราเราแค่รู้สึกว่า ไม่ใช่วันนี้นะอีกสามวัน
เออเออ
ค่อยเปิดใช่ไม่ใช่กลัวเกินไปก็บอกว่าเออกลัวเขาจำผิดว่าเนี่ยแต่ทุกคนก็จะแบบ
กลัวเขาเปลืองไฟ
รู้สึกว่าเออทำไมต้องไปให้เขาไปเปิดอีกสามวันทำไมไม่เปิดตั้งแต่วันนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คือคำตอบของเรามันก็ซื่อๆง่ายๆแหละแต่คนอาจจะคิดอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ก็แบบทุกคนก็ไปเวอื่นค่ะ
แสดงว่าเราก็เป็นคนที่อาจจะยั่วถูกยั่วง่ายนะคะเวลาแบบอย่างที่บอกจะบอกว่าคนเวลาเขาคอมเมนต์เขารู้แล้วว่าติ่งเขาเป็นแบบเนี้ยเรามีต่อมแบบนี้อยู่ที่โดนยั่วปุ๊บเราจะต้องแบบตอบอะไรกลับมา
พอคอมเมนต์ยั่วยุอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนไม่คิดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่าเริ่มคิดแล้ว เพราะว่าแบบอย่างเรื่อง ร้อยรักร้อยบาปเนี้ยก็จะเริ่มแบบมีคนมาแซวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้างแต่ว่าก็ทุกคนก็เหมือนพร้อม support ที่จะดูค่ะแต่ว่าก็จะมีแซวบ้างคุณระยะ